สวัสดีจ้ามื้อนี้ตุ๊กตาอุดรเข้าครัวเนาะจ้า สิมาเฮ็ดเมนูไก่เนาะจ้า มาเฮ็ดเมนูไก่ ก่อนอื่นก็ตำเครื่องแกงก่อนเนาะจ้า บ่รู้ว่าสิเอิ้นอิหยังเนาะจ้าเมนู ตำเครื่องแกงก็สิมีข่าตะไคร้เนาะจ้า ตุ๊กตาสิหั่นให้มันละเอียดก่อนเอาข่าตะไคร้ใส่เนาะจ้า แล้วก็ กระเทียมกับหอมแดงนะจ๊ะ กระเทียมหอมแดงเราอยากใส่ค่อนข้างหลายจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันจะเป็นคล้ายๆกันไก่เนาะจ้ะเมนูนี้เนาะจ้ะ ถ้าเราสิอูใส่หม้อเอาเนาะจ้ะ พริกแดงตามชอบเด้อจ้าเด้อพริกแห้งแดงจินดาตามชอบ เผ็ดๆจักหน่อยก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า แล้วเราก็สิโขลกโขลกเนาะจ้าเนาะ เราตำเครื่องแกงจนจนแหลกดีแล้วเนาะจ้า เราก็สิเอาออกมาใส่ไก่เนาะจ้า ใส่ไก่ เครื่องปรุงเราก็จะมี เกลือนะจ้า เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชาก็พอนะจ๊ะเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนะจ๊ะ ผงปรุงรสสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ ผงนัวนะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะจ๊ะ เอาซอสปรุงรสใส่นำนะจ๊ะ ความนัวนะจ๊ะ ใส่กระเทียมดองนำนะจ๊ะ น้ำใส่ด้วย น้ำกระเทียมดองตามชอบแล้วจ้ะกระเทียมดอง อยากใส่หลายๆจักหน่อยใส่ทัพพีหนึ่งเลยน้ำ แล้วก็น้ำล้างครกนะจ๊ะ ใส่น้ำหลายจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าตุ๊กตาสิใส่วุ้นเส้นนำเนาะจ้ะเมนูนี้ พวกหอมเฮานี่ต้นหอมกับกะเพราเนาะจ้ะเฮาสิเอาลงไป นั่นกันเลยเนาะจ้ะ วุ้นเส้นใส่นำจักหน่อยหนึ่ง คนให้มันเข้ากันเลยเนาะจ้าเดี๋ยวก็รสชาติเป็นแบบใดเราก็จั่งแซ่บนัวจืดจั่งใดเราก็จั่งค่อยมาไอ้ปรุงอีกซิมเบิ่งอีกทีหนึ่งตอนที่มันสุกแล้วเนาะจ้า รอพอจั่งใดเราก็ปรุงใหม่ได้เนาะจ้า เราก็จะเฮ็ดแบบนี้แล้วเราก็จะไปตั้งไฟไว้เลยเนาะจ้าเนาะ คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้า ปรุงอ่อนๆไว้นะจ้าเมนูนี้เพราะว่ามันจะมักมันสิมันสิบ่มีน้ำเนาะมันสิไอ้ข้นน้ำแล้วมันสิเฮ็ดให้เค็มเนาะจ้า เราก็ปรุงอ่อนๆไว้นะจ้า เสร็จแล้วจ้าเราก็นำไปตั้งเตาได้เลยจ้า นำไปตั้งเตาเลยเนาะจ้า ไฟนี่เราบ่เอาไฟแรงเนาะจ้าเนาะเราสิเอาไฟแบบว่าเริ่มแรกเราก็สิแรงอยู่พอมันอันนี้แล้วเราก็หรี่ไฟลงเนาะจ้า โอเคจ้าพี่น้องเราก็รอมันสุกเนาะจ้าเนาะ นั่นจ้าก็สิเดือดประมาณนี้แต่ทันใดเนาะจ้าเมื่อกี้นี่ลืมใส่ใบบักกูดเนาะจ้าพี่น้อง ใบบักกูดใส่ก่อนจ้าก็อบไว้เลยจ้า อบไว้แบบนี้เนาะจ้าใส่ไฟแบบ อ่อนๆเนาะจ้า รอจ้าบัดนี้ จ้า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ก็สิเติมวุ้นเส้นลงไปเพราะว่า เราสิอยากให้น้ำมันไอ้นี่เนาะจ้า เติมวุ้นเส้นลงไปจักหน่อยเนาะจ้า เส้นลงไป ให้วุ้นเส้นมันดูด น้ำ เนาะจ้า ดูดน้ำดูด ซิมรสชาติเบิ่งจ้าบัดนี้จ้าพี่น้อง พอพออิหยังเราก็เติมเนาะจ้าเนาะ อืมโอเคจ้าแซ่บแล้วจ้าพอดีจ้า เมนูนี้ก็เบิ่ง คลิปจบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อูไก่อูหม้อเนาะจ้าอันนี้เนาะจ้าเนาะ ไก่หมกหม้อก็ได้เนาะจ้า โอเคจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อแซ่บๆจ้า บ๊ายบายขอบคุณจ้า